สวัสดี วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่จ๊ะ
สิบสามมกราทริปแรกของปีสองพันยี่สิบสองกระเด็นมาสักกลางเดือนกุมภาเลย
มาค่ะ ขณะนี้เราอยู่กันที่เขาประทับช้าง Open Zoo นะจ๊ะ สวนสัตว์เปิดเขาประทับช้างนั่นเอง อันนี้เนี่ยจังหวัดราชบุรีนะจ๊ะ
คนเยอะเนี่ย คนเยอะกว่าที่คิด
คนเยอะ
คนเยอะจนน่าตกใจ
เออตอนแรกนึกว่ามาแล้วจะหลงเหลงไม่ค่อยมีคนซะอีก อันนี้เป็นศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สามนะ เขาประทับช้าง เปิดวันที่เออเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่เวลาเก้าโมง
เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อน
เก้าโมงถึงสี่โมง
สองคน
อ่าหลังจากที่เราวัดวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เดินเข้ามาเลยทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นร้านสวัสดิการนะ ก็จะมีอาหารสำหรับสัตว์ป่าเอ่อใครสนใจก็สามารถที่จะมาช่วยได้
อะไรครับผม
อ่าข้างในนะครับเก้งกวางองค์บ้างอูได้ไหมได้หมดเลยครับอ่าเดินเข้าไปเลี้ยงข้างในดีกว่าครับเสร็จแล้วค่อยมาดูสัตว์กินเนื้อด้านนี้ครับ
อ๋อ คือเดินเข้าไปทางนี้นะ เท่าไหร่อะ
แล้วแต่ปันน้ำใจครับตามไหน
มันคืออะไร มันคือต้นอะไร
ไม่รู้ตัวอะไรกินอะไรมั่ง
นะครับเดินเข้าไปเจอตัวอะไรเลี้ยงได้เลยครับตลอดทาง
อ๋อกินได้หมดเลยอะ
ได้หมดเลยครับ
เดี๋ยวให้ทุกตัว
เก้งกวางอูอะไรเนี้ยอ่ากินหมดเลยครับ
อ่ะ อันนี้เป็นการปันน้ำใจให้สัตว์นะจ๊ะ ใครจะให้เท่าไหร่ก็ให้จ้า
เราเลยเอามาสองกรัม
อ๋อสองกรัมค่ะ ไปเลยค่ะ
เอาต้นไม้ไปเลี้ยงสัตว์ได้นะครับไม่แต่ปันน้ำใจให้
มีเสือด้วยถ่ายรูปเสือไว้
อ่าหลังจากที่เมื่อกี้นี้คุณเจ้าหน้าที่บอกว่าหิ้วกันเข้าไปได้เลย หอบกันเข้าไป
เผาเข้าไปได้เลย
อืม
เดี๋ยวดูดิตัวไหนสนใจบ้าง ก็ตัวแรกๆน่าจะอิ่มแล้วแหละ มันว่ากรงแรกๆน่าจะอิ่มแล้วล่ะ
อันนี้ตรงนี้เราเข้ามาเราก็จะมาเจอน้องเต่ากันเลย เต่าตัวใหญ่ อ่า แล้วก็มาไหนไหนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขาจริงวะเนี่ย
แต่จริงดิ มันจะไม่ใช่เขาคริสต์มาสซะหน่อย
ดูดิทำไมเขามันน่ารักจังเลยเหมือนแบบเขาเอามาจิ้มเสียบไว้อะสีชมพู เอ้ย เอา เอาไอ้นั้นออกให้มัน เขารัด
ไม่มีอะไรแล้ว
เอามาให้เด็กน้อยตัวนี้กินบ้างดิ
เดี๋ยวอาทีละกรรมเก็บทีละกรรมอ่ะแม่อร่อยอะไรอันนี้
<laughs> แหมฉันเอาไปให้เด็กน้อยตรงนู้นดีกว่า อันนี้ไม่อร่อยเหรอ
อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนส่งตาปิ๊งปิ๊งก่อน ตาปิ๊งปิ๊ง อุ้ย ไอ้นี่สงสัยจะไม่อร่อยว่ะ มันไม่ชอบอันนี้
เออสงสัยชอบกินที่เป็นเหมือนหญ้ามากกว่า
เออ มันต้องชอบกินหญ้าอย่างแน่นอน เห็นว่า มันชะโงกหาหญ้าเนี่ย อ่ะ อ่ะ นี่ครับ
ยังเป็นกวางนะไม่ใช่กระต่าย
เออ น้อง
ไหนมันคืออะไร กวางดาว
ไหนคะ อ๋อ นี่คือกวางดาวเออ
นี่กวางดาว
ที่นี่เขาก็ดีนะ เขาก็จะมี คิว อาร์ code ด้วยนะ ใครอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ไปนะคะ
นี่จ้องแต่หญ้าอย่างเดียวเลย อันนี้ไม่อร่อยเหรอ
เออ ฉันว่าอันนี้มันไม่อร่อย
อันนี้ไม่อร่อยกวางไม่รับประทาน
มัน เออเห็นว่ามันคือใบอะไร อ่ะ คิดซะว่าเราก็เป็นการเรียนรู้สัตว์ไปในตัว
กินไหม ตัวนี้ตัวอะไร
อันนี้ก็คือเป็นเนื้อทราย
เนื้อทรายไม่รับประทานอีกเหมือนกัน
เนื้อ เนื้อทราย เนี่ย ตัวนี้น่ารักจังเลย เออ เออ มันคือใบอะไรเนาะ เด็กน้อยไม่กินเลยอะ เด็กน้อยชอบกินแต่หญ้า
โหดูตากลมมากเลย
เออสิเห็นไหมตาบ้องแบว
ตาเหมือนเนื้อทรายป่ะหนูในขุนช้างขุนแผน
ตาบ้องแบว อ่ะ อันนี้ค่ะ หม่ำหม่ำค่ะ หนูไม่ต้องกลัว
ไม่อร่อย
เออเห็นว่าหนูไม่อร่อยอ่ะ
หนูบอก
ไอเนี่ย หนูก็เลยไม่อยากกิน
เนื้อทรายไม่รับประทาน
นี่ไปตรงโน้นนี่หว่า
ไม่ดูตัวนี้ ตัวนี้สวย
สวัสดี หนูสวยใช่ไหม หนูเป็นไอ้สวย อ่ะ อ่ะ สวย อ่ะ สวยครับ มานี่มา อ่ะ หม่ำหม่ำครับ ตอนนี้เรามาอยู่ดูกันที่กวางป่านะคะ
เออที่เขาแหลม
เออ เนี่ยดูสิ ตัวใหญ่เชียวเขาแหลม หนูแปลงร่างสิ
หนูพาไปดูเท้าปุยหน่อยดิ
เออ ไหนเท้าปุยอยู่ไหน ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไหนนะ อ๋อ เด็กน้อย เด็กน้อยมานี่มา อ่ะ มามามา เออ ไอใบนี่มันไม่ชอบแน่เลย มันไม่อร่อย ใช่ปะ ใบนี้ไม่อร่อยใช่ปะ เห็นปะเนี่ย เนี่ย หนูไม่อร่อยนะ อ่ะ หนูชอบกินนี่ละสิ อ่ะ มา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  มามานี่ อันนี้อ่ะ อ่ะ มามานี่อ่ะ อ่ะ นู่นนู่นกวางน้อยอยู่ตรงนู้น เนี่ยน้องไม่กินอันนี้เลยเว้ย ตัวนั้นเปียกเลย เนี่ยดูสิมีอันเดอร์แก๊งครอบครัวอยู่ตรงนั้นมันมีกวางจิ๋วด้วย มีกวางจิ๋ว มีกวางเด็กน้อย เนี่ยดูสิส่วนใหญ่แล้วกวางป่าก็จะเป็นกวางตัวใหญ่ๆอะเนาะ อ่ะทางไหนอีกตรงนี้อ๋อนี่อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินล่าเริงแจ่มใส เนี่ย ตี สวัสดี สวัสดี <laughs> นี่นกอะไรเอ่ย นี่นกอะไรเอ่ย นี่นกอะไรไม่รู้แต่สวยจังเลยอะ หนูคือตัวอะไร
ไอ้คุณที่ผมซื้อมาจำได้ปะ ไอ้คุณ
หนูคือตัวอะไร นี่นกอะไรเอ่ย นี่นกอะไรไม่รู้แต่สวยจังเลยอะ สวัสดีหนูเป็นตัวอะไร สวัสดีครับหืมหล่อนะเนี่ยผมเรียบแป้เชียว
<laughs> แล้วมันจิกเลย
เอาจิกเหรอจิกเหรอ
ไม่รู้เลย
หนูคือ
เห็นมันจ้องอยู่
ไก่ฟ้าหลังขาวอุ้ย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 ดุนะเนี่ยดุนะเนี่ย หรือเปล่า ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม ดูสิหนูสวย
ไปกินหญ้า
เราชื่ออะไร เราชื่ออะไรไม่รู้แต่เราคือไก่ฟ้าหลังเทาแข้งตะกั่ว ไหนแข้งตะกั่วจริงเปล่าสองแข้งดิเอาแข้งมาดูดิ ไม่ไม่ไม่ หนูแพนหางสวยใช่ ไปเราไปต่อไปไก่ฟ้าจันทบูรณ์กันบ้าง ไก่ฟ้าจันทบูรณ์หน้าตาเป็นยังไง ดูสิ ติง
ขนหลังมันเหมือน ใครเอาดินสอมาเขียน เอาชอล์กมาเขียนบนกระดานดำอะ ไอตัวนู้นก็เหมือนเอาดินสอมาเขียนบนกระดาษขาว
นี่เรามาดูไก่ฟ้าสีทองกันบ้าง ทองจริงหรือไม่ โหแต่มันสวยจริงๆเลยอะ สวัสดี มานี่เร็ว อ่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กรงไก่ฟ้าพญาลอ นางก็จะหน้าแดงตาแดง ตอนนี้เรามาอยู่กันที่กรงอูฐโหนกเดียว
ขาเดียวด้วย
ตรงนั้นมา ตรงนั้นมา
ไป เอ็งเอาไปเลย
ถ้ามันถ้ามันโดนน้ำอาจจะเหลือตัวนิดเดียวก็ได้
อันนี้บาดมือนะนะ
ขนมันสากแน่ๆ
เห็นไหม
ขอเนี่ยหนีหมีขอหมีขอ ถามหน่อยถ้าเกิดเป็นเธอเธอจะรู้ไหมว่ามันคือหมี ไม่รู้นะเนี่ย
มันเหมือนสัตว์ ตระกูลหมีมันน่าจะไม่สั้นๆนะ
ได้ไม่มี
สวัสดีหันมาเร็วเห็น เห็นเครือ
<laughs>
เห็นเครือไม่สนใจอ๋อดู
แล้วแก๊งการเดียนเองไปไหนหมดอ่ะ
หนูแรคคูนใช่ไหม แรคคูนชื่ออะไรนะ
ล็อกเก็ต
เออล็อกเก็ต เองเป็นแรคคูนหรือเปล่าไม่ใช่เออเนอะความจริงมันอาจจะเป็นอีเห็นก็ได้เนอะ เห็น เห็นแบบเซ็ง เซ็งไอ้นุชเองไปไกล
เดี๋ยวมันนอนตัวเมียหรอกนะตัวผู้ ตัวเมียเห็นนะ ตัวเมียตัวเมียทั้งหมดเลย
แย่งมันแย่ง
เออเนี่ยตัวอย่างเงี้ย
หงายท้องสิ อ่า เนี่ย อืม
มันเหมือนมันเหมือนทีมแพนด้า
อ่ะนี่เฮียดู อันนี้อันนี้ดูให้ เอาเนี่ย
อืม
ขี้เกียจเดิน
นอนไม่ได้
เขาบอกว่าไม่กินแล้วป่ะ
เดียว
อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวบ้านนี้
น้ำไม่ได้หมู
ว่า
เออทางก็ดีเลยพี่
โดน โอเค โอเคดูดิ
อืม งั้นแล้วด้วย
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่กรงเสือโคร่งนะคะ นอนสบายจังเลย <laughs> อยู่โน่นเลยตัวนึง นอนแช่น้ำอยู่ตรงโน้นตัวหนึ่ง เย็น
อ๋อครับ เสือมันนอน เสือมันนอน
มันเดินวนอยู่นั่นแหละ
สวัสดี ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้ว หลังจากที่เราเดินดูไปสักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่ง มันก็มีสองโซนนะ มันมีโซนสัตว์กินพืชกับโซนสัตว์กินเนื้อ ตอนที่เราเดินเข้าไปก็ เฮ้ย กิ่งกิ่งกิ่ง <laughs> ข้างหลังเป็นเสือ ตอนนี้เราก็ใกล้ออกละ อ่ะ ไม่เสียค่าบัตรเข้านะ แต่ว่าก็แล้วแต่จะบริจาค เขาก็มีหญ้าให้บริการสำหรับให้พวกกวางกิน อืม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เสือ แต่ตอนนี้อากาศร้อนพอสมควร มีเสืออยู่สองตัว เดินไปเดินมาตัวนึงอีกตัวนึงนอนกิ้งอยู่ ก็หลังจากนี้เราก็น่าจะออกละ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปไหนกันต่อ
สวัสด
สวัสดี เพื่อนเอเวิร์ด
ี ไหนเวิร์ด
ดูดีกว่ากระต่ายคาเฟ่คราวที่แล้วเยอะเลย
เพราะว่าไม่เห็นตรงนี้อะเลย
อ๋อ ใช่ เห็นแล้วก็คิดถึงเอเวิร์ด เอเวิร์ด เอเวิร์ด